ความจนไม่ได้เป็นอุปสรรคของชีวิตของคนเรา หากเราคิดดีที่จะสร้างสรรค์ชีวิต ความจนเป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเราเข้มแข็ง อดทนต่อสู้ บากบั่นและฟันฝ่าอุปสรรคนานาไปให้ได้ รักตนเองจริง อย่าทำให้ตนเองตกอยู่ในห้วงทุกข์ จงปลุกใจตัวเองให้ตื่นตัว เพื่อสร้างตนเองให้ดีขึ้นดีกว่า ทุกชีวิตเกิดมาล้วนมีคุณค่าในตัวเอง อย่าโทษกรรมที่เกิดมาจน อย่าโทษบรรพชนที่ทำให้เราลำบาก คิดถึงวันนี้จะดีกว่า เกิดมาเป็นคนนับว่าเป็นบุญแล้ว พึงสร้างตนให้ดีก้าวหน้าเจริญเติบโตอย่างมีค่า ต้นทุนชีวิตมีแล้วคือร่างกายของเรา ขุมทรัพย์ภายในคือจิตใจ ความสามารถค้นหาให้ได้ ปลูกความคิดดีใส่ในใจว่าเราเป็นคนมีค่า อย่างอมืองอเท้าอยู่เลย หนึ่งสมองจะใช้เป็นพลังสร้างตน ชีวิตมีเพียงหนึ่ง จึงต้องใช้ให้คุ้มค่า เพราะชีวิตเป็นของมีค่า อย่าปล่อยไปตามยถากรรม ตื่นรู้ให้ตัวเองอยู่อย่างปลาเป็น อย่าอยู่อย่างปลาตาย อยู่อย่างมีค่ากับอยู่อย่างรกโลกย่อมต่างกัน อยู่อย่างไร้ค่าชีวิตเหมือนตอไม้ที่จะเสื่อมสลายไป เชื่อเถอะว่ามนุษย์เราไม่มีความสมบูรณ์ เราควรทำเท่าที่ทำได้ บัณฑิตในวงเล็บคนดี วงเล็บปิด ย่อมฝึกฝนตัวเอง ทำอะไรแล้วทำให้สำเร็จและทำให้ดีที่สุด คนเราจะอยู่นานอายุยืน บางคนอยู่ไม่นานอายุน้อย แต่มีค่า ทำดี เกิดมาเพื่อความสำเร็จ จงอย่ารอวาสนาในวงเล็บวาสนาคืออะไร จงฟังใหม่จากเรื่องที่ผ่านมา วงเล็บปิด ไร้ประโยชน์ที่จะคิดลงโทษตัวเอง กลับมาลงมือทำงานให้สำเร็จ สร้างตนจะดีไหม เกิดมาทั้งที เอาดีให้ได้ จะตายทั้งที เอาดีฝากไว้ หลวงปู่แหวนสุจินโน ชีวิตเก่าผ่านไปแล้ว ชีวิตใหม่ที่เราเป็นอยู่ จงเร่งสร้างรากฐาน ทำงานให้ดี วันเวลาของเราที่มี วันนี้จะให้ใครๆ วัดเราที่จุดๆๆ ทำงานสำเร็จ อยู่กับใครใครก็รัก มั่งคั่งด้วยความดี จุดๆๆ ถ้าใจคิดว่าเราเป็นคนจนจะหดหู่และเหี่ยวเฉา ถ้าใจเราคิดว่าวันนี้ฉันจนอยู่ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ฟ้าสดใสสำหรับชีวิตฉันบ้าง จงอย่าเพียงคิดฝัน จงสร้างงานให้มีค่า เราพึงพัฒนาตนเองให้เป็นคนอย่างนี้ อยู่อย่างมีความหวัง มีความปรารถนาอันแรงกล้า หวังให้เป็นจะทำให้ชีวิตงดงาม เพิ่มพลังให้ตนเอง กล้าคิด และกล้าลงมือทำ ลงมือทำทันที เพราะวิธีนี้เป็นกลวิธีการทำงานที่วิเศษสุด จะทำให้เป็นคนที่มีความตื่นตัว ว่องไว คิดก้าวหน้า ทำแล้วพบอุปสรรคแน่นอน ทุกครั้งที่พบอุปสรรค ความผิดหวัง จงเข้มแข็งลุกขึ้นมาต่อสู้ ตัวเราไม่ใช่ผู้แพ้ แต่เราจะเป็นผู้ชนะ จึงต้องคิดสู้ ทำงานให้สำเร็จ มิใช่เพียงขยัน ทำงานหนักเท่านั้น จงคิดให้ดีขึ้น ด้วยวิธีการที่ฉลาดคิด ว่าทำงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไร จะทำอย่างไรต่อให้ดีขึ้น มีพลังความมุ่งมั่น มุ่งสู่เป้าหมายที่เป็นความปรารถนา มั่นใจในตนเองว่าทำได้แน่นอน เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในหน่วยงานและอาชีพที่ทำ ถนนสู่ความสำเร็จของชีวิต หากเรายืนกรานด้วยความมุ่งมั่น ใฝ่ฝัน ฟันฝ่าด้วยความอดทน ขยัน สู้ไม่ถอย แล้วจะมีอะไรที่จะมากั้นจิตใจที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้า โปรดคิดเสมอว่า สามกำลังในการสร้างกำไรชีวิต หรือสร้างฐานะคือ กำลังกายแข็งแรง จะได้สู้งาน กำลังความคิดแหลมคม จะได้คิดพัฒนา กำลังใจเต็มเปี่ยม จะสร้างพลังต่อสู้ คิดพัฒนางานให้ดีขึ้น ทำงานหนัก ทำงานให้มีความก้าวหน้า รู้จักเรียนรู้จากงานที่ทำอยู่ว่าควรปรับตรงไหน ปรับอะไร งานจะได้สำเร็จ มีเวลาสงบจิตคิดปรับปรุงบ้าง จะสร้างงานให้สำเร็จสมความปรารถนา ทำดีๆ ด้วยอาศัยสี่ดี สำหรับแนวคิดแบบไทย อาศัยคาถาเศรษฐีคือ ขยันหารู้จักทำมาหากิน รู้จักเก็บรักษาทรัพย์สินเงินทองที่หามาได้ ใช้ประหยัดพอดี ใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ หาเพื่อนดีไว้เป็นเพื่อนคู่คิด ให้มากกว่าเพื่อนกิน จะสิ้นตัวและสูญสิ้นความก้าวหน้า และสุดท้ายคือ ทำอาชีพที่สุจริต จะร่ำรวยด้วยหยาดเหงื่อแรงสมอง นอกจากนี้รู้จักบริหารชีวิตและจิตใจ เตือนตนว่าอย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย และอย่าคอยวาสนา แถมอีกนิดสำหรับคนคิดจะสร้างตนให้รวยตามหลักพุทธศาสนาคือ อิทธิบาทสี่ ทำงานสู่ความสำเร็จ หนึ่ง ฉันทะ เต็มใจทำ ต้องรักงานปรารถนาสิ่งใดไม่ยากเอาความรักแลกได้ดั่งประสงค์ สอง วิริยะ แข็งใจทำ ต้องพากเพียร ผู้หมั่นย่อมหาทรัพย์มาได้ และคนจะร่วงทุกข์ไปได้เพราะความเพียร สาม จิตตะ ตั้งใจทำ ต้องเอาใจใส่ ทำให้บรรลุเป้าหมายให้จงได้ คิดอย่างดี สี่ วิมังสา เข้าใจธรรม ต้องใช้ปัญญาไตร่ตรอง มองหาลู่ทางใหม่ๆได้ ตรวจสอบทั้งก่อนและหลังทำแล้ว ถ้ามีชีวิตตรงกันข้ามคือ เบื่อหน่ายไม่รักงาน เกลียดคร้านไม่พากเพียร ทอดทุระไม่เอาใจใส่ โง่เขลา ไม่ใช้ปัญญาจะสำเร็จไม่ได้หรือสำเร็จน้อย สรุปสักนิดเดี๋ยวจบไม่ลง อยากฝากว่าเมื่อทำงานทุ่มเท และทุ่มชีวิต มอบชีวิตให้แก่ความสำเร็จจงมุ่งมั่นมีเป้าหมาย ทำงานอย่างต่อเนื่อง เสริมพลังกำลังใจ มีระบบทำงานที่ดี มียุทธวิธีที่ฉลาดทุ่มเทความสามารถ คำว่าล้มเลิก ล้มเหลว ล้มละลาย จะไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของคนที่มีดวงจิตคิดชนะ จะคอยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน อีกอย่างหนึ่งอยากฝากเป็นข้อคิดจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของตัวพี่มณีเอง ก็คือถ้าจริงๆที่ผ่านมา ถ้าเราเอาจริงเรามุ่งมั่นทุ่มเทอะไรที่มากพอ วันนี้จะเกิดผลลัพธ์ที่สำเร็จ แต่ถ้าที่ผ่านมาเราไม่ได้พุ่งมุ่งมั่นทุ่มเทอะไรที่มากพอ วันนี้เราก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ใจเราปรารถนา แต่ก็ยังไม่สายที่วันนี้เราจะเริ่มต้นมุ่งมั่นต่อสู้กับความถูกต้องและความมุ่งมั่นที่จริงๆจังๆมากกว่าเดิม เพื่อความสำเร็จในวันต่อๆไป ในวันที่เราอายุมากกว่านี้เราจะได้สุขสบาย และประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นต่อไปในความอดทนอดกลั้นในการทุ่มเทมุ่งมั่นที่จะเอาจริงเอาจัง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เพราะความจนมันน่ากลัวแต่มันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับคนที่มีปัญญามีความมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างจริงจัง